กลับมาในช่วงนี้นะครับเรายังคงอยู่กันที่โครงการเฉลิมพระเกียรติทุ่งแม่ระวิงที่ตำบลป่ากุมเกาะอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับรายการบอกข่าวเล่าเรื่องเราสัญจรมาติดตามสถานการณ์ภัยแล้งที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆเกิดขึ้นทุกภาคของประเทศไทยนะแต่ว่าเรามาเน้นกันที่จังหวัดสุโขทัยก่อนครับ
ค่ะ ใช่ ถูกต้องนะคะและเสื้อตัวนี้ก็รอให้คุณผู้ชมได้จับจองเป็นเจ้าของเหมือนกันค่ะคุณเจน
กติกาง่ายมากครับโทรศัพท์เข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการนะครับตอบคำถามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับพร้อมหมายเลขโทรศัพท์ตอนนี้ขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้ามองไม่เห็นนะผมอ่านให้ฟังดีกว่า
ได้เลยค่ะหมายเลขแรกค่ะ
นะครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หก เก้า เก้า ศูนย์ สอง ห้าครับและ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม แปด สาม ศูนย์ หก หก สองรายชื่อผู้โชคดีนะครับเดี๋ยวทีมงานจะจัดส่งเสื้อให้ถึงบ้านเลยครับ
แล้วท้ายรายการจะได้ทราบกันว่าใครเป็นผู้โชคดีนะคะรีบโทรศัพท์เข้ามาค่ะยังคงมีเวลาเหลืออยู่บ้างประมาณ ยี่สิบห้า นาที
ครับผมเอาละฮะกลับมาในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามการให้ความช่วยเหลือกันบ้างครับเราทราบกันแล้วนะฮะว่าแปดอำเภอในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยมีการประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินภัยแล้งมีเพียงอำเภอเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้ประกาศนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของการให้ความช่วยเหลือกันบ้างว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางจังหวัดเองมีมาตรการให้ความช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างไรกันบ้างครับ
ครับ ครับ ในการประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้งช่วงที่ผ่านมานะครับขณะนี้แปดอำเภอนะครับมีนาข้าวที่เสียหายจากการทำการเกษตรของนาปีนาปีที่ผ่านมาเนี่ยครับประมาณ สองแสน ไร่ ขณะนี้เราอยู่ระหว่างการสำรวจแล้วก็ทำประชาคมเพื่อจะได้จ่ายเงินชดเชยให้กับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนาที่ทำนาในนาปีที่ผ่านมานะครับ รายละ ไม่เกินสามสิบไร่ไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาทขณะนี้อยู่ระหว่างการสำรวจซึ่งคิดว่าภายใน ต้นเดือนหน้าเนี่ยก็คงจะสามารถที่จะจ่ายเงินชดเชยให้กับเกษตรกรในพื้นที่สุโขทัยเราได้
ครับเห็นว่า
นะครับเพราะว่าต้องขยายวงเงินเพราะว่าวงเงินในอำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดยี่สิบล้านเนี่ยใช้ไปสำหรับปีที่ผ่านมาหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องขอขยายไปที่กรมบัญชีกลางนะครับแต่ว่าในการ
อืม
ดำเนินการในเรื่องของนาข้าวเนี่ยก็เฉพาะนาปีอย่างเดียวนะครับนาปรังเนี่ยเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่มีการประชาสัมพันธ์ไว้ว่าขอให้งดการเพาะปลูกนาปรังซึ่งถึงแม้ว่าจะมีการเพาะปลูกอยู่ณขณะนี้แต่ว่าการเก็บเกี่ยวก็คงจะไปถึงนู่นนะครับประมาณเมษายนนะครับประมาณต้นต้นเมษาหรือว่าปลายมีนาคมนะครับซึ่งเริ่มฤดูนาปรังตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นมานะครับส่วนใหญ่ก็จะไปขอความร่วมมือในเรื่องของการปลูกพืชใช้น้ำน้อยเช่นดอกดาวเรืองบ้างซึ่งขณะนี้มีในพื้นที่ของ
ครับ
ดอกดาวเรืองนี่สร้างรายได้มาก
อำเภอเมืองดอกดาวเรืองข้าวโพดฝักอ่อนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือแม้กระทั่งถั่วเหลืองเองซึ่งเรามีโรงงานน้ำมันพืชอยู่ในจังหวัดสุโขทัยนะครับก็เป็นการ ช่วยเหลือบรรเทาในเรื่องของความเดือดร้อนนะครับไร่อ้อยอีกส่วนหนึ่งนะครับไร่อ้อยถึงแม้ว่าขณะนี้ก็มีความเสียหายประมาณอยู่สักประมาณ
ครับ
สองพัน ไร่เศษซึ่งเราก็จะต้องเร่งรัดให้การช่วยเหลือจ่ายเงินชดเชยให้นะครับตรงนี้
เห็นว่าตอนนี้ตั้งเป็นศูนย์ให้ความช่วยเหลือแล้วด้วยนะฮะ
ส่วน ครับในเรื่องของศูนย์การให้ความช่วยเหลือศูนย์บริการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งเนี่ยเรามีการตั้งมันเป็นรูปแบบอยู่แล้วนะครับของ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำมีศูนย์อำนวยการมีทั้งฝ่ายปฏิบัติการฝ่ายประชาสัมพันธ์แล้วก็การให้การเร่งรัดติดตามช่วยเหลือต่างๆนะครับสำหรับในฤดูแล้งปีต่อไปเนี่ยซึ่งจะจะเข้าสู่ในช่วงของเดือนมีนาคมมีนาเมษาเนี่ยช่วงนี้เป็นแล้งที่ต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมา
ครับ
ตรงนี้ผมคิดว่าถ้าปริมาณฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลหรือว่าช่วงพฤษภามิถุนาไม่มีฝนเนี่ยผมว่าน่าเป็นห่วงสำหรับการที่จะต้องระมัดระวังฉะนั้นวันนี้แผนในการให้ความช่วยเหลือเนี่ยผมเพิ่งประชุมไปเมื่อวานเองนะครับโดยทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการวางระบบรูปแบบในการให้ความช่วยเหลือหรือว่าการป้องกันในช่วงต่อไปนะครับด้วยการเฝ้าระวังตั้งแต่ช่วงแรกของการเกิดนะครับก่อนเกิดภัยก่อนเกิดที่จะเข้าสู่ภาวะแล้งจริงๆในปีต่อไปเนี่ยเราจะให้การช่วยเหลือยังไงก็เป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์การสร้างความรู้ต่างๆการขอความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในการที่จะแจกจ่ายน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับเรามี เก้าสิบเอ็ด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในสุโขทัยนะครับอบต.อบจ.เทศบาลนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของการใช้รถบรรทุกน้ำใช้งบในเชิงป้องกันที่เป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดประมาณสิบล้านบาท
ครับ
นะครับก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันโดยการแจกจ่ายน้ำการวางกระสอบทรายเพื่อกั้นน้ำการเตรียมสำรองน้ำไว้ในพื้นที่ต่างๆนะครับเป็นการสำรองเบื้องต้นนะครับในเรื่องถ้าเกิดแล้งจริงๆแล้วน้ำไม่พอก็เป็นเรื่องของการที่จะต้อง ให้การช่วยเหลือโดยการนำน้ำไปแจกจ่ายนะครับเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยกรณีพืชเสียหายพืชไร่พืชสวนนาข้าวซึ่งพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านเน้นย้ำไว้ในเรื่องของพืชสวนเป็นส่วนใหญ่เลย
ครับ
พืชสวนอีกส่วนหนึ่งเพราะว่า ไม้ยืนต้นต้องใช้เวลาการเติบโตอย่างน้อยก็ห้าปีสี่ปีห้าปีกว่าจะ ผลิตมีผลผลิตออกมาได้
ครับ
นะครับตรงนี้ครับในเรื่องของการที่จะติดตามดูแลในเรื่องของการป้องกันกรณีที่ น้ำแล้งไม่มีน้ำแล้วขาดอาชีพ คนที่ยากจนมีประสบอาชีพไม่มีก็มาตรการแปดมาตรการของรัฐบาลที่ดำเนินการอยู่ในเรื่องของการแจกเมล็ดพันธุ์พืชในเรื่องของการแจกพันธุ์ปลาดุกหรือว่าเลี้ยงปลาในบ่อวงในบ่อดินต่างๆหรือว่าการแจก ไก่ไข่พันไก่ไข่ไปให้ไปเลี้ยงแต่ละครอบครัวก็ประมาณครอบครัวละ
ครับ
สองพัน กว่าบาทนะครับตอนนี้ก็เป็นการบรรเทาเบื้องต้นนะครับในเรื่องของมาตรการของธกสในการชะลอการชำระหนี้ที่รัฐบาลได้กำหนดไว้ในเรื่องของมาตรการที่สี่เกี่ยวกับเรื่องของการเสนอแผนงานโครงการของชุมชนที่เป็นความต้องการของชุมชนของท้องถิ่นของท้องที่นะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการต่างๆที่จะให้การช่วยเหลือในช่วง
ครับ
ฤดูแล้งที่ประสบนี้แล้วก็จะต่อเนื่องไปจนถึงฤดูแล้งในปีที่จะถึงด้วยครับ
ครับทางจังหวัดเองก็ดำเนินการตาม แปด มาตรการที่ทางรัฐบาลกำหนดอย่างครบถ้วนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะฮะ
ครับ ครับ ครับครับก็ติดตามเฝ้าระวังดูแลแล้วก็ให้ทางอำเภอทางกำนันผู้ใหญ่บ้านทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนท้องถิ่นช่วยกันดูแลเฝ้าระวังอีกทางหนึ่งครับ
ครับผมนี่แหละฮะมาตรการของทางจังหวัดที่ดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาภัยแล้งครับ
ค่ะนะคะ ถูกต้องนะคะอีกหน่วยงานหนึ่งนั่นคือทหารนะคะทราบว่าทางด้านของทหารเนี่ยต้องเข้ามาทำงานบูรณาการร่วมกับอีกหลายหน่วยงานในการที่จะดูแลในระยะยาวนั่นก็คือศูนย์บริหารจัดการน้ำเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ในในระยะที่เราปฏิบัติในตอนนี้ก็คือร่วมกับหน่วยงานตามที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เรียนให้ทราบไปนะครับ การจะเตรียมรถบรรทุกน้ำหรือการดำเนินการในการที่ว่าแนะนำประชาสัมพันธ์ และส่วนในระยะยาวเนี่ยก็คือเรื่องการจัดตั้งศูนย์ ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำที่จังหวัดได้จัดตั้งขึ้นมานั้น ในภาพรวมแล้วในเรื่องของ ความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้นมากหรือน้อยเนี่ยบางครั้งก็เป็นการเตรียมตัวจากเรื่องของความเข้าใจความเข้าใจของราษฎรความเข้าใจของคนในพื้นที่นั้นว่ารู้ว่า น้ำจะมีอยู่เท่าไหร่รู้ว่าน้ำที่เป็นปริมาณน้ำฝนที่จะรองรับสำหรับการเกษตรตัวเอง ขาดแคลนแต่ว่าแหล่งน้ำที่มีอยู่นั้นสามารถดึงมาใช้ได้สำหรับการเกษตรเท่าไหร่ก็จะเป็นการเตรียมในของตัวเองนะครับถ้าพูดถึงภาพรวมของทั้งจังหวัดเนี่ยแหล่งน้ำของจังหวัดสุโขทัยเนี่ย มีการบริหารจัดการที่ดีแล้วจะเพียงพอต่อทั้งการเกษตรสำหรับเรื่องการอุปโภคบริโภคนั้นแน่นอนเราไว้ในลำดับหนึ่งก็คือต้องไม่ให้ขาดแคลนนะครับ
อันดับหนึ่ง ค่ะสำคัญที่สุด
การการจัดตั้งในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำที่ทางจังหวัดได้ดำเนินการจัดตั้งนั้นจะเป็นการรวมการในทุกเรื่องและภาคประชาชนในการเข้าร่วมฟังร่วมเกี่ยวข้อง ตรงนี้กำลังดำเนินการให้ขับเคลื่อนไปนะครับ
ในส่วนนี้เจ้าหน้าที่ทหารเองก็เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการด้วยใช่ไหมฮะ
ครับในการประชุมในการดำเนินการในการเข้าพื้นที่ในการ ทุกกลุ่มผู้ใช้น้ำที่ทางชลประทานจัดตั้งไว้ทุกกลุ่มผู้ใช้น้ำที่ทางทรัพยากรน้ำจัดตั้งไว้ เราเข้าไปในเรื่องของการ ติดตามทำความเข้าใจแล้วก็ ส่วนหนึ่งถ้าพูดไปแล้วในเรื่องของการควบคุมการใช้น้ำเมื่อน้ำน้อยแล้วก็ไม่ได้เตรียมในเรื่องของการที่จะใช้น้ำให้เพียงพอต่อความขาดแคลนก็จะเกิดการแย่ง
ใช่เป็นปัญหาที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย
การการแย่งการแย่งและการแบ่งปันนี้ก็ทำให้ชุดทหารของเราถ้าเป็นในระดับอำเภอต่ออำเภอเรามีทหารของทั้งสองอำเภอ
ครับ
ในการเข้าไป
ดูแล
ดูแลสร้างความเข้าใจแล้วก็จัดสรรนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นระดับเชื่อมต่อจังหวัดอย่างเช่นที่ผ่านมานี้เราก็ไปที่ ตำบลนาพูนของอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ซึ่งมีอ่างเก็บน้ำตรงนั้นเป็นอ่างน้ำแม่สิน จะใช้ส่งน้ำมาที่ ตำบลนาพูนของอำเภอวังชิ้นแล้วก็ผ่านมายังที่ตำบล แม่สินของอำเภอศรีสัชนาลัยของจังหวัดสุโขทัย
คือเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างจังหวัดแพร่กับ
เป็นจุดเชื่อมโยง
อืม
จังหวัดสุโขทัยครับ
ครับเราก็เป็นทหารของจังหวัดแพร่ที่ ดำเนินการแบบแบบแบบของเราแบบสุโขทัยและในส่วนของเราสุโขทัยก็จะขึ้นไป
ครับ ครับ
ไปพูดคุยกันจะจัดการประชุมแล้วก็มีการจัดสรรปันส่วนในการแบ่งกันใช้ในการจัดระบบให้ให้ดี
เพื่อลดความกระทบกระทั่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับพี่น้องระหว่างพี่น้องประชาชนด้วยกันเองนะฮะ
ถูกต้องครับ ครับผมนะครับ
ครับ
และในอนาคตผมคิดว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์มากขึ้นเมื่อมีการ จัดการบริหารในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการจัดตั้งแล้วที่ที่สำนักงานจังหวัดนะครับและก็ดำเนินการขับเคลื่อนต่อไป
ครับ ครับ
ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนข้อมูลต่างๆจากสสนกหรือสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรมาเป็นพี่เลี้ยงในการสนับสนุนข้อมูลต่างๆให้ด้วยนะครับ
ครับ ในส่วนของกำลังพลเองเนี่ยก็เตรียมพร้อมพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือหากมีการร้องขอจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วใช่ไหมฮะสำหรับเจ้าหน้าที่ทหาร
ครับ ในส่วนกำลังพลและในส่วนของยุทโธปกรณ์ของทางทหารก็อยู่ในแผนของ
ครับ
บรรเทาและป้องกันสาธารณภัยของจังหวัดอยู่ด้วยแล้วนะครับตรงนี้ครับ
ค่ะ
ครับผม
นะคะต่อไปกันบ้างเป็นคำถามที่คุณผู้ชมนะคะรอคอยกันมากที่สุดนั่นก็คือชลประทานนะคะการจัดสรรน้ำให้กับเกษตรกรในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะจะมีการจัดสรรเป็นรอบเป็นสัดส่วนยังไงกันบ้าง
ครับ สำหรับ การจะบริหารจัดสรรน้ำให้กับ เกษตรกรผู้ใช้น้ำนะครับ
ค่ะ
ก็จากที่สถานการณ์ฝนทิ้งช่วงนะครับที่ผ่านมาเนี่ยคือปริมาณน้ำที่ไหลลงเข้าอ่างเนี่ยเราอยู่ในเกณฑ์น้อยมาก ก็คือความจุของเราที่ทั้งเจ็ดอ่างเนี่ยก็ประมาณหกสิบเก้าก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เราก็ได้มีการ ประชุมนะครับร่วมกับกลุ่มผู้ใช้น้ำองค์กรปกครองท้องถิ่น ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันวางแผนบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้ง ก็มติที่ประชุมก็ออกมาก็คือว่าให้งดการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งของอ่างเก็บน้ำขนาดกลางทั้งเจ็ดแห่งนะครับแล้วก็ให้สำรองน้ำเพื่อ อุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็ ไปไว้สนับสนุนการปลูกพืชฤดูฝนในช่วงต้นนะครับ ก็จะเห็นว่า เราก็จะมีการลงพื้นที่ตลอดก็คือประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรได้รับทราบถึงสถานการณ์น้ำ แล้วก็ การบริหารจัดการน้ำการพืชใช้พืชน้ำน้อยถ้าเกิดว่า จะต้องเพาะปลูกนะครับ ก็ อีกอันหนึ่งก็คือเราก็จะมีน้ำสำรองสนับสนุนเพื่อการประปานะครับก็เราสนับสนุนโดยใช้ทะเลหลวงแก้มลิงทะเลหลวงนะครับซึ่งปัจจุบันนี้มีความจุประมาณเก้าล้านนะครับก็ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของความจุทั้งหมดนะครับก็จะเป็นน้ำสนับสนุนสำรองให้กับการประปา การประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุโขทัยเพื่อผลิตน้ำประปาก็ประมาณสองล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็ ไว้สำรองไว้ใช้เดือนกุมภาถึงประมาณพฤษภาคมนะครับปีห้าเก้านี้นะครับอีกอันหนึ่งเราก็จะมีการ ไปประชาสัมพันธ์ไปประชุมอบรมเกษตรกรตามศูนย์เรียนรู้ต่างๆของทุกทั้งเก้าอำเภอนะครับก็ประมาณอำเภอละห้ารุ่นเพื่อชี้แจงเรื่องการบริหารจัดการน้ำว่าถ้าน้ำเราไม่มีเราควรจะไปเปลี่ยนพืชเปลี่ยนพืชเพาะปลูกก็คืออย่าไปยึดติดกับเรื่องข้าวเรื่อง
อืมการเกษตรแบบเดิมๆ
อย่างอื่นเราคือเรา เราควรจะเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมไปนะว่าตัวไหนที่มันใช้น้ำน้อยหรือประหยัดที่สุดแหล่งน้ำเรามีอยู่แค่นี้เราควรจะปลูกพืชที่เหมาะสมกับในพื้นที่ นะครับอันนี้ครับผม
ค่ะก็เป็นการสร้างรายได้ในพื้นที่นะคะบ่อยครั้งที่เราได้นำเสนอข่าวนะคะในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ครับอย่างสุโขทัยเองเนี่ยดอกดาวเรืองปลูกพริกมีอีกหลายพืชฮะที่สามารถปลูกได้โดยใช้น้ำน้อยนะครับ
ใช่ ถูกต้องนะคะต่อไปเรามาสอบถามทางด้านของสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคเก้ากันต่อ
ครับ แนวทางการ ดำเนินการในอนาคตต่อไปเนี่ยจะมีการ วางแผนในระยะยาวยังไงบ้างครับกับพื้นที่สุโขทัย
เน้นย้ำในส่วนของการยั่งยืน
ในส่วนของการ บริหารจัดการน้ำเนี่ยนะครับหลังจากที่เรามาก่อสร้างแหล่งน้ำอะไรแล้วเนี่ยนะครับหัวใจสำคัญที่สุดก็คือจะทำยังไงดูแลบำรุงรักษาแหล่งน้ำเนี่ยให้ใช้ดอกไปได้นานๆเพราะหลังจากที่เรามีงบประมาณแล้วเนี่ยหลังจากนั้นแล้วเราก็จะสำเร็จโครงการเราก็จะยกมอบให้กับทางท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบตหรือเป็นเทศบาลนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยเรามีลุ่มน้ำทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยยี่สิบห้าลุ่มน้ำหลักนะครับมีคณะกรรมการลุ่มน้ำระดับจังหวัดมีคณะกรรมการลุ่มน้ำระดับลุ่มน้ำสาขาจนกระทั่งเล็กที่สุดก็คือหลังจากโครงการนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการจัดตั้งคณะกรรมการของลุ่มน้ำหนองละวิงเกิดขึ้นนะครับเหตุผลที่จะจำเป็นต้องมีคณะกรรมการก็คือเพื่อการบริหารจัดการน้ำ
อืม
ชัดๆเลยก็คือการดูแลบำรุงรักษาว่าจะดูแลกันยังไงเพราะว่าแหล่งน้ำเนี่ยเวลาเราขุดไปเนี่ยเดี๋ยวสามปีห้าปีมันก็จะตื้นเขินขึ้นมาอีกมีวัชพืชมีอะไรมาก็จะต้องมีการดูแลทีนี้ใครจะดูแลก็จะต้องมีการช่วยกันคนที่มีส่วนร่วมทั้งหมดในการใช้น้ำจะต้องร่วมกันเป็นคนดูแลไม่อาใช่ครับไม่ไม่ใช่ให้หน่วยงานไหนมาดูแลอีกแล้วแล้วก็การจัดสรรน้ำต่อไปก็จะต้องเกิดจากการตัดสินใจของคณะกรรมการชุดนี้แหละ
ค่ะก็ต้องขุดใหม่ เป็นเจ้าของร่วมกัน
เพราะท่านจะรู้ดีที่สุดว่าท่านควรจะใช้น้ำเท่าไหร่ใช้น้ำอย่างไรนะครับเราเน้นเรื่องว่าขอให้ใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเป็นธรรมและยั่งยืนนะครับอันนี้คือหัวใจสำคัญในการบริหารจัดการนะครับ
ค่ะ
ครับผม
การบริหารจัดการน้ำ
นี่คือหัวใจการจัดการน้ำเลยนะฮะ
ใช่เป็นธรรมยั่งยืน
ครับผมนะฮะเดี๋ยวแผนระยะยาวเนี่ยก็จะมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องแล้วก็ถ้าสร้างเสร็จดำเนินการเสร็จเนี่ยก็มอบให้กับเจ้าของพื้นที่นี่แหละฮะในการดูแลรักษาต่อไป
นะคะเป็นการรับฟังความคิดเห็นของคนในพื้นที่อย่างแท้จริง
ครับผมเอาละฮะเดี๋ยวช่วงนี้เรามาถามถึงเจ้าของพื้นที่กันบ้างครับว่าในพื้นที่จริงๆแล้วอย่างที่เมื่อสักครู่ท่านนายกได้บอกไปนะครับว่าเตรียมแผนในการให้ความช่วยเหลือไปแล้วบางส่วนนะครับแล้วตอนนี้มีการดำเนินการอย่างไรบ้างรวมถึงสิ่งไหนที่ตอนนี้เนี่ยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในพื้นที่บ้างครับ
เป็นความต้องการของคนในพื้นที่เป็นเสียงสะท้อนออกไปได้เลยค่ะ
ครับความต้องการในพื้นที่ก็อยากจะบูรณาการในแผนระยะยาวนะครับคือทาง ตำบลป่ามก่อนนี่รับน้ำมาจากทางแม่ท่าแพแล้วก็อ่างเก็บน้ำแม่มอกนะครับในฤดูน้ำหลากเนี่ยนะครับน้ำจะไหลมารวมกันตรงคลองบทโพอันนี้จะสร้างความเดือดร้อนนะครับในฤดูแล้งน้ำไม่มีใช้แต่พอฤดูน้ำน้ำจะไหลมารวมกันทำให้ท่วมขังอยากจะบูรณาการด้าน ขุดลอกลำคลองตั้งแต่ หนองจระเข้มาเชื่อมทุ่งแม่ระวิงนะครับแล้วลงสู่ลำน้ำโจรเพราะว่า ฤดูน้ำท่วมขังจะได้ไหลลงสู่แม่น้ำยมด้านใต้คลองน้ำโจรอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนผลกระทบ ที่ ชาวตำบลป่ามเกาะพบอยู่ ในปัจจุบัน ก็เรื่องของตลิ่งข้างแม่น้ำยมนะครับจากการกักน้ำของหาดสะพานจันทร์อันนี้ตลิ่งพังหลายจุดก็อยากจะให้ทาง รัฐนะครับช่วยเหลือ ก่อสร้างเขื่อนเลียงหินให้เป็นบางช่วงครับอย่างเช่นแถบหน้าวัดทะเกยหมู่สี่ตำบลปามเกาะหมู่สามตอนนี้ตลิ่งพังเยอะนะครับอยากให้ทางราชการเข้าช่วยเหลือก่อสร้างเขื่อนเลียงหินสำรวจตรงนี้ด้วยครับครับขอบคุณ
ตรงตรงจุดไหนยังไงนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ตรง ตรงแถบหน้าวัดทะเกยครับเหนือ อ่างเก็บน้ำหาดสะพานจันทร์นะครับจะมีตลิ่ง ผลกระทบคือตอนกักเก็บน้ำนะครับน้ำจะซึมเซาะอยู่ใช่ไหมครับพอปล่อยน้ำลงไปตลิ่งมันจะพัง
ครับ
อันนี้ก็อยากจะขอความช่วยเหลือ
ตรงแถวหาดสะพานจันทร์นี่เองนะฮะไม่แน่ใจว่าจะใช้งบประมาณของหน่วยงานไหนฮะแบบนี้
เหนือ
ค่ะบูรณาการร่วมกันแน่นอนเพราะว่าเป็นความต้องการของคนในพื้นที่นะคะในการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนค่ะ
ครับเดี๋ยวอีกสักนิดนึงก็แล้วกันฮะมาถึงที่ตำบลปากกุมเกาะอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยแล้วท่านแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่สักนิดนึงได้ไหมฮะเผื่อว่าพี่น้องประชาชนที่รับชมรายการนี้อยู่เนี่ยอยากจะเดินทางมาท่องเที่ยวมีจุดไหนอย่างไรบ้างครับที่น่าสนใจ
จุดแรกเนี่ยหนองแม่ระวิงอันนี้หนึ่งละ
ครับสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอสวรรคโลกนะครับจุดหลักจุดใหญ่ก็ในตำบลปามเกาะก็ทุ่งแม่ระวิงนะครับที่อีกแห่งหนึ่งก็เมืองบางขังนะครับของเทศบาล ตำบลบางขังอันนั้นก็จะเป็นโบราณสถานนะครับของอำเภอสวรรคโลกที่ และก็ทุ่งแม่ระวิงแห่งนี้นะครับเหนือขึ้นไปจากนี้ประมาณสักสองกิโลก็จะเป็น ที่ศรีสัชนาลัยครับอันนี้ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวครับเมืองโบราณสถานนะครับ หลายที่ครับ
ก็ ค่ะมาท่องเที่ยวกันได้นะคะสถานที่ที่น่าสนใจหลายแห่งของอำเภอสวรรคโลกค่ะในช่วงนี้นะคะเราให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นตัวแทนนะคะจับรางวัลให้กับคุณผู้ชมที่เป็นผู้โชคดีได้รับเสื้อแฟนรายการ
ครับสองรางวัลครับ
เอ็น บี ที ค่ะ
ครับผมสองรางวัลนะครับ
ท่านแรกนะคะอยู่ในมือของดิฉันแล้วค่ะอือจากอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะคุณปรัชชัยธรรมนาคศรีค่ะ ตอบว่า
คนในพื้นที่ดูเยอะนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ ตอบว่าอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยตอบถูกต้องนะคะ อันนี้เป็นคนจากจังหวัดตากค่ะอำเภอเมืองจังหวัดตาก
อ๋อ
เดี๋ยวทีมงานจัดส่งไปให้นะคะ
อีกท่านหนึ่งฮะจากจังหวัดพิษณุโลกแม่คนสุโขทัยไม่ได้นะฮะสงสัยกำลังเดินทางมาดูรายการเราอยู่
ไม่ได้เลยนะ ใช่
นะฮะเป็นคน วัดจันทร์ตะวันตกนะฮะจากอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับคุณเบี้ยวจำรูนนะครับทั้งสองท่านที่โชคดีเดี๋ยวทีมงานจะส่งเสื้อให้ถึงที่บ้านนะครับ
ค่ะคุณปรัชชัยจังหวัดตากคุณเบี้ยวจำรูนจากจังหวัดพิษณุโลกเดี๋ยวทีมงานจัดส่งไปให้นะคะ
ครับผมช่วงสุดท้ายให้ท่านผู้ว่าได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนสั้นๆสักนิดเดียวครับนิดเดียวครับถึงความมั่นใจว่าเราจะผ่านสถานการณ์ภัยแล้งปีนี้ไปได้ครับ
ครับจากการบริหารจัดการในภาพรวมของจังหวัดสุโขทัยนะครับที่เป็นการบูรณาการความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนเนี่ยทั้งในส่วนของกรม ต่างๆเข้ามาเช่นกรมทรัพยากรน้ำกรมชลประทานกรมโยธาธิการหรือว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมถึงกองกำลังด้วยนะครับตรงนี้จะทำให้ คิดว่าในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาอุทกภัยแล้งในช่วงที่จะถึงเนี่ยเราคงสามารถบริหารจัดการได้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของ รัฐบาลตามนโยบายของรัฐบาลแล้วก็ความเดือดร้อนต่างๆก็คงจะบรรเทาไปได้นะครับตรงนี้ครับแล้วก็ในส่วนของจังหวัดสุโขทัยเองก็คงต้องเรียนยืนยันนะครับว่ามาตรการทั้งแปดมาตรการของรัฐบาลเราเร่งรัดดำเนินการทั้งในโครงการตำบลละห้าล้านบาททั้งในส่วนของการแก้ไขปัญหาเฉพาะครัวเรือน นะครับแล้วก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก็คิดว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการที่จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับ
ครับผมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยืนยันนะครับว่าจะดำเนินการเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะฮะเดือดร้อนน้อยที่สุดครับวันนี้การสัญจรของรายการบอกข่าวเล่าเรื่องนะครับต้องขอบพระคุณท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดสุโขทัยครับท่านรพีพรมีสะอาดนะครับดำเนินการอำนวยความสะดวกในการติดต่อประสานงานทุกอย่างนะครับขอบคุณเทศบาลตำบลป่ากุมเกาะครับอำนวยความสะดวกในการเรื่องของดูแลทีมงานโอ้โหน่ารักมากนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ใช่นะคะแล้วก็สำนักงานทรัพยากรน้ำภาคเก้าด้วยนะคะและทุกหน่วยงานที่มาทำงานบูรณาการในรายการบอกข่าวเล่าเรื่องวันนี้ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณท่านผู้ชมที่มารับชมบรรยากาศสดๆที่นี่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะที่มาร่วมจัดรายการกับเราวันนี้ด้วยขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมผ่านทางโทรทัศน์ด้วยค่ะสำหรับวันนี้น่าเสียดายเพราะว่าหมดเวลาของรายการบอกข่าวเล่าเรื่องแล้วค่ะ
ขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทุกท่านด้วยนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับพรุ่งนี้กลับไปพบกับรายการบอกข่าวเล่าเรื่องที่สตูดิโอของ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เอ็น บี ที พิษณุโลกวันนี้เราทุกคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาบอกมากล่าวมาบอกข่าวเล่าเรื่อง สาระครบเครื่องเรื่องท้องถิ่นบ้านเรา คนภาคเหนือตอนล่าง จะไม่ตกข่าวเกาะติดทุกเรื่องราว มาบอกข่าวเล่าเรื่อง บอกข่าวเล่าเรื่อง บอกข่าวเล่าเรื่อง บอกข่าวเล่าเรื่อง